สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ kratae นะคะ วันนี้ kratae นะคะจะพาลูกค้านะคะมาชมการรีวิวรถคันนี้นะคะ คันนี้ก็คือเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Ranger xlt นะคะ ราคาของเกียร์ธรรมดานะคะ อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ ถ้าเกียร์ออโต้ก็คือคันนี้เลยนะคะ อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้แปด หก หก speed ค่ะลูกค้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้กุญแจรีโมทของเราดีอย่างไรนะคะ ก็คือเป็นกุญแจ immobilizer นั่นเองนะคะ ก็คือป้องกันการทำกุญแจผีนั่นเองนะคะ เวลาเราจะทำกุญแจต้องมาทำที่ศูนย์ของ Ford เท่านั้นนะคะ ลูกค้า เรามาชมกันดีกว่าค่ะสำหรับ xlt เลยนะคะ จุดเด่นก็คือจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ สามารถระบายความร้อนได้ดีนะคะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ ลูกค้า ฝากระโปรงจะมากับโช้คอัพนะคะ โช้คอัพตัวนี้ <laughs> จริงๆมันให้มาทุกรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโช้คอัพนะคะ สามารถใช้งานง่ายนะคะ ผู้หญิงอย่างเราก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ข้อดีก็คือจะทำให้ลำแสงยิงตรงนะคะ แล้วก็สว่างชัดเจนค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ รุ่นนี้นะคะ โอเค เราไปดูด้านในกันเนาะ ด้านในนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้จะมาแบบนี้เลยค่ะ จากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยของเราข้อดีก็คือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ซึ่ง Ford เนี่ยจะให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับพวงมาลัยของเรานะคะ การใช้งานนะคะสำหรับด้านขวาจะมี Cruise Control นะคะ ตัวล็อกความเร็วนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นระบบการสั่งงานของหน้าจอทัชสกรีนนั่นเองที่มาจากโรงงานขนาด แปด นิ้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีมาพร้อมกับไฟออโต้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนออโต้เช่นเดิมนะคะ พิเศษเหมือนกันก็อยากจะบอกลูกค้าเปิดปิดนะคะ ล็อกรถ ล็อกฝาถังน้ำมัน สามารถทำได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบไหนก็สามารถติดตาม kratae ได้นะคะ เดี๋ยว kratae จะทิ้งรูปแล้วก็ลายต่างๆไว้ให้นะคะสำหรับคลิปหน้าเรามาเจอกับการรีวิวแบบไหนสามารถติดตามได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ